สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Amy in Austria ค่ะ วันนี้แอมจะพาไปดูนะคะว่าพยาบาลเวรดึกที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ตามมาดูกันค่ะ อ่ะ มาแปรงฟันกันก่อนเลยนะคะ จะได้สดชื่นเนาะ ปล่อยให้อีนี่แปรงฟันไปนะ ขายของแป๊บ <laughs> ก็นะคะ ทุกคนตอนนี้แอมก็เป็นพยาบาลวิชาชีพเต็มตัวแล้วเนาะ ใครนะคะที่สนใจจะรับทราบข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับการมาเป็นพยาบาลที่นี่ หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับในประเทศออสเตรียนะคะ สามารถติดตามได้เลยค่ะในเพจ Facebook นะคะ หรือว่าในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ search เข้าไปได้เลยว่า Amy in Austria ค่ะ ฝากกดแชร์คลิปนะคะออกไปด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เวรที่แอมจะขึ้นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเวรดึกในบ้านพักคนชราที่แอมทำงานอยู่นะคะ เวรก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนทุ่มครึ่งนะคะ จนถึงเช้าเลยหกโมงครึ่งนะคะ รวมเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ที่เราต้องอยู่ในที่ทำงานเนาะ แต่ว่าเวลาที่เขามาคำนวณชั่วโมงทำงานให้เราแล้วเนี่ย เขาจะคิดเป็น สิบสาม ชั่วโมงต่อเวรนะคะ ก็คือให้เรามาเป็นค่าเหนื่อย สอง ชั่วโมงฟรีๆนะคะ ทุกคน ปังเวอร์นะ ทำเวรดึกแค่ สาม เวรอ่ะ เหมือนเราทำงานทั้งอาทิตย์นะคะ มีเวลาเหลือไปเที่ยวอีกเยอะเลยนะคะ ที่สำคัญเราสามารถเลือกได้ด้วยนะ เวลาที่เราไปสมัครงานอย่างเงี้ย เราสามารถบอกหัวหน้าเลยว่า โอเค ฉันจะขึ้นแค่เวรดึกนะ เวรเช้าฉันไม่ขึ้น แบบนี้ก็ทำได้นะทุกคน โอเค เสร็จเรียบร้อย แหมกระโดดดึงเชียร์ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราทำร่างกายเราให้ fresh แล้ว เราก็ไปบอกลาสามีนะคะ ไปทำงานก่อนนะ
Bye, baby.
Bye bye, baby girl. I love you. You are น่ารัก
Enjoy your game.
ขอบคุณครับ I will enjoy.
See you tomorrow.
จบก่อน I don't let you go without you.
<laughs> Bye.
Bye.
ไงล่ะ โชว์หวานไปอีกหนึ่งกลุ่มจ้า
So, gute Nacht. Schlaf wohl. <laughs> Nee, kannst du leider nicht. <laughs> Aber ich nehme schon. Ja.
อ่ะ ใส่เสื้อหนาวไปจ้า ใส่หลายๆชั้นเลยนะ เพราะว่าข้างนอกก็คือยังหนาวมากนะทุกคน ก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ใส่รองเท้านะทุกคน เป็นช้อนรองเท้านะ จะได้ไม่ต้องก้มให้ปวดหลังนะคะ ใครมาก็ลองใช้ดูกันละกันเนาะ แรกๆก็ไม่ชินหรอก ก็ใช้ใช้ไปเถอะ <laughs> เสร็จแล้วจะไปกัน ไปกัน อ่ะ ข้างนอกก็มืดนะ มืดเชีย น่ากลัวนะ แต่ก็ไม่น่ากลัว เอ๊ะ คืออะไร <laughs> มันมืดนะ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก เดินไปแค่ หนึ่งนาที สองนาทีก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านพักคนชราของแอมเนาะ เข้าไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้บ้านกำลังจะปรับปรุงใหม่นะทุกคน ตอนนี้เริ่มทำการก่อสร้างละ ปลายปีก็ได้ย้ายเข้าอยู่แล้วนะคะ ต้องการพยาบาลเพิ่มเยอะมากนะทุกคน รีบเรียนภาษาแล้วตามมาทำงานด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนชุดนะคะทุกคน เสื้อผ้าเนี่ยเราไม่ต้องซักเองเลยนะคะ ก็คือซักรีดอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ แค่มารับอย่างเดียวเนาะ ไปจ้าขึ้นไปรับเวรกันนะทุกคน บางคนยังสงสัยนะว่าชุดยูนิฟอร์มเป็นยังไงนะทุกคน ก็นั่นแหละเน้นกางเกงขาวนะคะทุกคน แล้วก็ส่วนท่อนบนเนี่ยก็คือไม่ซีเรียสนะ โปโลสีฟ้าข้างในคือเขาแจกมาให้ตั้งแต่เริ่มทำงานนะคะ ส่วนแจ็คเก็ตที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นของขวัญคริสต์มาสหรือของขวัญปีใหม่ที่เขาแจกให้ในแต่ละปีนะคะ กลางคืนเนี่ยเราต้องเช็คประตูทุกบานนะคะ ให้ปิดสนิทให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นเราจะหลอนนะกลางคืน เพราะว่าบ้านแอมเนี่ยพยาบาลเวรดึกแค่คนเดียวนะทุกคน ก็คือปกติแล้วเนี่ยพยาบาลเวรดึกเนี่ยเขาจะอยู่กันหนึ่งคนต่อคนไข้ประมาณ ยี่สิบห้า คนประมาณนี้แหละ แต่บ้านแอมจะพิเศษหน่อยเพราะว่าคนไข้เนี่ยเขาไม่ได้อาการหนักมากนะทุกคน คนไข้ส่วนใหญ่ก็คือดูแลตัวเองได้นะ เข้าห้องน้ำเองได้ แล้วก็งานเวรดึกมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็คือแค่พลิกตัวเปลี่ยนแพมเพิร์สก็เช้าแล้วนะคะ วอร์ดก็รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ มีห้องครัว มีเตียงโซฟาให้เราไว้แบบเอนหลังนิดหน่อยนะคะ มีโต๊ะกินข้าวสำหรับคนไข้ อันนี้ก็คือจะเล็กหน่อยนะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขากำลังทำการก่อสร้างอยู่นะทุกคนนี่ห้องครัวมีไมโครวงไมโครเวฟนะ หิวก็ต้มมาม่าอะไรกินได้นะทุกคน ก็คือท้องนะคะ ต้องอยู่นะทุกคน ไม่งั้นง่วงนะ <laughs> เอาง่ายๆว่าแรมคืนนี้แอมกินทั้งคืนอะไม่มาม่าก็ไข่ตุ๋นแล้วก็ชาอะไรอย่างเงี้ยใส่น้ำผึ้ง เอาแยงแยงนะคะ ช่วงนี้ก็โควิดเนาะ ก็ต้องตรวจก่อนขึ้นเวรทุกเวรนะคะทุกคน มาดูกันว่าจะบวกหรือไม่บวกนะทุกคน จะได้ทำงานไหมวันนี้ มาดูกัน
Hallo Amy,
Hallo.
wie geht's dir?
Gut, danke. Und dir?
Ja, danke.
<laughs> Viel Arbeit.
Ja, das ist immer so im
Ei, ei, ei. Mhm.
อ่ะ รอดจ้า ไปทำงานได้นะ นั่นแหละก็มาถึงก็มานั่งรับเวรเลยนะคะ แล้วก็เวรงานดึกเนี่ยก็เวรงานงานเวรดึก <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือคนไข้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ย เราก็จะเข้าแบบไปแง้มประตูดูเองเฉยๆว่าคนไข้เนี่ยเขามีตกเตียงไหม เขามีล้มในระหว่างตอนกลางคืนหรือเปล่านะทุกคน ก็คือแค่แบบไปแง้มดู ส่วนคนไข้บางคนที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ต้องการความช่วยเหลือก็จะแบบไปช่วยพาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย อย่างบ้านแอมมีทั้งหมด สี่สิบห้า คนใช่ไหมคะ ก็มีคนที่ต้องพาเข้าห้องน้ำประมาณ แปด คนนะคะ เข้าอย่างมากสุดก็แค่ครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นแหละนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ต้องพลิกตะแคงตัวแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ ก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะ ก็พลิกไม่ได้พลิกบ่อยมากหรอก มากสุดก็แค่สองครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งก็แค่เหมือนแบบว่าดึงหมอนออกนะคะ ให้คนไข้เนี่ยนอนราบนะคะ ไปกับแผ่นหลังนะคะ ซึ่งจะทำได้ในกรณีที่คนไข้ไม่ได้มีแผลกดทับนะคะ จัดยงจัดยาเตรียมของใช้ให้เวรเช้าเนี่ยก็คือไม่มีนะคะ ทุกคน ทำงานเวรดึกก็คือมีแค่นี้เลยนะคะ ก็คือแค่ราวดูคนไข้นะคะ แล้วก็ช่วยคนไข้ไปเข้าห้องน้ำ พลิกตะแคงตัวส่งเวรรับเวร หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรนะคะ ก็จะได้ช่วยเหลือคนไข้ทันนะคะ ถ้าเราทำคนเดียวไม่ไหว สมมุติว่ามีคนไข้ตกเตียง หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยู่บ้านพักคนเดียวแล้วเราไม่ไหวในตอนกลางคืนเนี่ย เราก็จะสามารถเรียกเพื่อนนะคะ ขึ้นมาช่วยได้ มันจะมีเวรอีกเวรหนึ่งที่เป็นเวรโทรศัพท์อะค่ะ ไว้ตามได้ เนี่ยค่ะ ก็นั่งว่างๆไปนะคะ บางทีก็นั่งคุยโทรศัพท์กับแม่นะทุกคน เพราะว่าเวลาเนี่ยพอดีมากเลย ถ้าจะคุยกลางคืนก็จะเป็นเช้าที่ไทยพอดีนะคะ
เนี่ย
เอาหาเอาไปจ้า ก็นั่นแหละรอคนไข้นะ บางทีคนไข้จะเข้าห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีการกดกริ่งเรียกนะคะ หรือบางคนก็จะมีแบบเหมือนเซ็นเซอร์ค่ะ คนไข้ที่แบบดีเหลี่ยมมากๆ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะว่าไข้ตื่น
คน
คนไข้ลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ เราก็จะได้รู้นะคะ จะได้ไปตามช่วยคนไข้ถูกนะคะ อย่างเมื่อกี้นะคะ ที่กริ่งไว้นะคะ
กด
เห็นไหมคะ มันจะโชว์ให้เลยว่ามันอยู่ที่ห้องนี้นะคะ ที่กดกิ่งห้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนอยู่โรงแรมเนาะ แต่ละคนก็จะมีห้องเป็นของตัวเองนะคะ จะจัดจะเอาโซฟาจะเอาทีวีอะไรมาจากบ้านก็นะคะ
ค่ะ
เอาให้เหมือนแบบอยู่บ้านตัวเองที่สุดนะคะระหว่างเวรหรือก่อนลงเวรนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องมานั่งบันทึกทางการพยาบาลเนาะว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ซึ่งระบบก็จะเป็นในคอมพิวเตอร์หมดเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งเขียนเป็นเรียงความอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ
ก็คือเป็นข้อให้เราติ๊ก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 ไปนะคะ ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็กด save นะคะ เราจะเขียนบทความหรือว่าเราจะเขียนรายงานการพยาบาลเนี่ย เฉพาะเหตุการณ์ที่แปลกใหม่เท่านั้นนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ อย่างเช่นถ้าคนไข้ดีมาอยู่แล้ว หรือว่าแย่ประมาณนี้อยู่แล้วทุกวัน เราก็จะไม่เขียนเพิ่มนะคะ ก็คือเขียนแค่ที่มันสำคัญสำคัญสั้นแล้วก็กระชับที่สุด
ให้
ที่เหลือก็คือแค่ติ๊กติ๊กติ๊กเอานะคะว่าเราทำหัตถการอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็กด save แค่นั้นเลยค่ะ เช้าแล้วจ้าทุกคนได้ลงเวรแล้วนะ สิบเอ็ด ชั่วโมงเต็ม แต่ว่าได้เงิน สิบสาม ชั่วโมงนะทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเฉพาะค่าเวรได้ต่อคืนก็เกือบ
เบ็ด
สามพัน บาทแล้วนะคะทุกคน แล้วถ้าเวรดึกมาตรงกับเสาร์อาทิตย์อีกด้วยเนี่ยก็ได้เงินเพิ่มด้วยนะ นั่นแหละปังไม่ไหวนะทุกคน อยากทำเวรดึกเยอะๆอ่ะ อ่ะกลับบ้านกันนะคะ พอดีเลยนะคะ ไปเจอสามีตื่นเช้ามาจะไปทำงานนะคะ ก็บอกลาเล็กๆน้อยๆแล้วเรียบร้อยนะคะ
เสร็จ
ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย